ผมจะบอกว่าการต่อรองราคานะเว้ยไม่ว่าจะเป็นการต่อรอง ของอะไรก็ตามผมว่าแม่งแบบเป็นสิ่งที่รับไม่ค่อยได้สำหรับผมเว้ย คือเมื่อก่อนผมเองอะ ก็สนใจเรื่องนี้นะเว้ยว่าการต่อรองราคาอะไรต่างๆเนี่ยผมฝึกเพราะว่าผมพยายามฝึกความมั่นใจของตัวเองด้วยการแบบฝึกต่อรองราคาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างน่าอึดอัดใจในการทำถูกเปล่าเพราะคนไม่ค่อยกล้าทำแต่ anyway การต่อรองราคาแม่งแบบ พอลองทำจริงๆแล้วแม่งเหี้ยมากเลยนะเว้ยคุณลองนึกดูนะ ผมยกตัวอย่าง คนขายไก่บ้านผมเงี้ยสมมุติยกตัวอย่างนะคนขายไก่อะเขาขายได้แบบ ไม้ละ10บาท สมมุติว่ากำไรเขาได้ไม้ละ5บาท ขาย10ไม้เขาถึงจะได้50บาท ขาย100ไม้เขาถึงจะได้500บาทแต่คุณอย่าลืมนะว่า500บาทเนี่ยเขายังต้องเสียค่าไม้ในการเสียบไก่เขาต้องเสียเวลาในการเตรียมของนั่นนี่นู่นเขาเสียค่าน้ำมันในการไปซื้อของอาจจะเป็นเสียค่ารถด้วยบางทีเขาไม่มีรถเสียค่าถ่านในการปิ้งย่างเสียค่าเตาเสียค่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าที่เช่าอะเออพื้นที่อะไรต่างๆนานาอีกเขาได้วันละ500บาทอะแต่คุณไปต่อเขาแบบ ป้าครับขอ10ไม้ผมขอ1แถม1ไม้ได้ไหมครับ10ไม้ขอ ข้าวเหนียวฟรีหน่อยได้ไหมครับเงี้ยมันน่าหี่ไปเปล่าวะ ผมเคยต่อรองราคา พวงกุญแจ อันหนึ่งซึ่งผมอะไป นครนายกมาผมกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วทีนี้ก็แวะโรงเกลือพ่อแม่พาแวะนั่นนี่นู่นผมจะซื้อของฝากแฟนก็เป็นพวงกุญแจแมวน่ารักๆอันหนึ่งผมก็แบบ ไอ้เหี้ยคือมันก็ค่อนข้างแพงมัน69บาทพวงแค่นี้เองผมก็แบบเออพี่ครับผมก็ต่อราคาพี่ครับผมขอแบบ30ได้ไหมพี่ขอ39ได้ไหมพี่ แบบเออเนี่ยถ้าผมเอาไอ้ตัวเหล็กอันนี้ออกเนี่ยผมเหลือแค่ตัวเนี้ยผมขอ39ได้ไหมเขาแบบอุ๊ยน้องมันยังอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนผมการต่อราคาผมมันน่าหีอยู่นั่นแหละแต่ anyway ครับผมก็ต่อได้จาก69เหลือประมาณ50บาท หรือ60บาทเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ anyway แน่นอนบูมแน่นอนผมต่อราคาประสบความสำเร็จในการต่อราคาแต่แล้วยังไงผมรู้สึกไม่ดีเลยเว้ยไม่ดีเลยเว้ยไม่ดีแบบไม่ดีเลยเว้ยจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกไม่ดีในการต่อรองราคาเขาเลยเว้ยผมอยากจะจ่ายเขา100แล้วก็แบบไม่ต้องทอนด้วยซ้ำจริงๆแม่งแบบไอ้เหี้ย เขาก็ทำมาหากินน่ะเขาอาจจะได้กำไรไม่เท่าไรเขาอาจจะได้กำไรเยอะก็ได้แต่ว่า สุดท้ายมันอาจจะถัวเฉลี่ยต่างๆนานาแล้วแบบอาจจะกำไรเขาอาจจะได้ไม่นิดเดียว หรืออาจจะได้เยอะแต่ก็แบบมึงก็ไม่ควรไปต่อราคาเขาอะไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกแบบ นิดหน่อยว่ะไอ้เหี้ยเขาคนทำมาหากินน่ะคุณแม่งรู้จักการให้ทิปบ้างเปล่าวะฮะถามจริงอันนี้ผมจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับของคนคนหนึ่งที่ผมก็ฟังมาอีกทีเขาเล่าว่าเขาอะมาเที่ยวที่ประเทศไทยประเทศของเราเนี่ยแล้วเขาไปเที่ยวภูเก็ตมั้ง นะครับตามชายหาดคุณนึกภาพว่าในประเทศเราจะมีแบบยายแก่ๆเขาก็จะ หามเร่อะหามของแบบมีถั่วใช่ไหมมีน้ำเปล่านะครับมาขายของให้ชาวต่างชาติเพราะว่าเออภูเก็ตมันสถานที่ท่องเที่ยวไงนะขายของได้แพงขึ้นเขาก็ up ราคาหน่อยยายเขาก็ up ราคาแบบน้ำขวดละ5บาทขายขวดละ20เงี้ย25เงี้ยประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะ แน่นอนครับ ถ้าสมมุติเรามองอาจจะแบบโอ้ยขวดละ5บาทขาย25นี่กินราคาว่ะโก่งราคาว่ะแต่นี่คือเขาขายให้ชาวต่างชาติไงคุณนึกภาพออกเปล่าแล้ว เขาบอกว่ามันก็มีแบบ ผู้หญิง2คน เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันอาจจะเป็นชาวแคนาดาหรือสักอย่างนี่แหละ White girl อะผมบลอนด์อะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็มาซื้อของกับคุณยายเว้ยแบบเขาก็คุยภาษาอังกฤษนะแต่ผมยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยให้ฟังแล้วกันแบบเออยายเนี่ยน้ำขวดละ25เหรอคะถ้าหนูซื้อ2ขวดหนูขอขวดละ20ได้ไหมขอแบบส่วนลด10บาทอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยคุณนึกดูนะเว้ยอันนี้คือเขาพูดเองนะว่าแบบ มึงต่อรองราคาให้เขาลด10บาท10บาทนี่แม่งแบบ 0.3 เซนต์ 0.3 ดอลลาร์ของเงินมึงอะมึงทำเงินได้ ชั่วโมงละตั้งกี่สิบดอลลาร์มึงไปต่อรองราคาเขา 0.3 ดอลลาร์มึงปัญญาอ่อนเปล่าวะมึงขอเขา2ขวดเพื่อที่จะลดราคาแบบ 0.3 ดอลลาร์ทั้งๆที่มึงมีเงินตั้งเท่าไรอะไอ้เหี้ย มึงแม่งไม่สงสารเขาหน่อยวะเขาอายุแก่อายุปูนแม่คุณแล้วอะนั่นคือแม่คุณแบกหามเร่หนักๆตัวเล็กนิดเดียวมาขายของเพื่อหาเงินไปเลี้ยงดูลูกแต่มึงต่อราคาเขาแพงเพียงแค่ 0.3 ดอลลาร์มึงต้องการ save 0.3 ดอลลาร์ จาก หญิงแก่ที่น่าสงสารคนนี้อะนะ จิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูไปซื้อขวดน้ำเขานะเว้ยกูซื้อน้ำขวดละ25บาทใช่ไหมป้าให้เลย100ไม่ต้องทอนบูมทิป เนี่ย get เปล่าไอ้เหี้ยแบบ คุณนึกดูดิเหี้ยเขาอุตส่าห์แบบหาบเร่มาเหนื่อยๆอะคุณลองนึกภาพว่านั่นเป็นแม่คุณน่ะ แม่คุณหาเงินมาให้คุณเรียนอะ แล้วคุณไปต่อราคาเขาแบบเขาต้องเสียกำไร10บาทเงี้ยแต่10บาทนั้นน่ะ10บาท3ครั้งคุณก็สามารถซื้อข้าว30บาทให้ลูกคุณกินได้แล้วอะ ไอ้เหี้ย คุณเห็นใจเขาหน่อยได้เปล่าวะ ไอ้เหี้ยไอ้สิ่งเนี้ยคือผมพอผมได้ยินเรื่องเล่าจาก ไอ้หนุ่มที่ผมไปฟังมาเนี่ยผมแบบไอ้เหี้ยเออจริงว่ะแล้วแม่งยิ่งแบบกระทบกระเทือนจิตใจตัวเองด้วยความที่แบบ มาอยู่ในประเทศกูด้วยเนี่ยแหละแม่งเลยแบบไอ้เหี้ยเอ๊ย แล้วมันก็พ่วงกับการที่ผมเคยขอต่อราคาแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ย แม่งไม่ใช่เรื่องว่ะจริงๆไม่ใช่เรื่องถ้ามึงจะมาต่อราคานะผมแบบอย่าซื้อตั้งแต่แรกเลยดีกว่าเอาจริงๆนะครับหรือถ้าคุณอยากซื้อสักอย่างนะเปลี่ยนจากการต่อราคาเป็นการให้ทิปเขาเหอะอาจจะไม่ต้องให้ทิปก็ได้จ่ายเต็มจำนวนอะเอาจริงๆนะ อืม อันนี้แม่งแบบเปิด ความคิดเปิดหูเปิดตาผมใหม่จริงๆนะแบบ ในเรื่องของการใช้เงินอะแน่นอนสมมุติว่าคุณซื้อขวดน้ำขวดละ20บาทอย่างเงี้ย มันอาจจะแพงถูกเปล่าแบบคุณไปเดินไปเซเว่นซื้อขวดละ7บาทก็ได้อะ แต่คุณลองนึกดูนะเว้ยการที่คุณซื้อขวด20บาทจากเขาอะ คุณสนับสนุนเขาคุณช่วยเหลือเขาคุณช่วยเหลือ ลูกของเขาคุณช่วยเหลือชีวิตเขาทำให้เขามีเงินกินข้าวในแต่ละวันมากขึ้นน่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบ หลายอย่างมากนะเว้ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะที่ผมอยากรวยเพราะผมแบบ คือผมเข้าใจความยากจนอะผมเกิดมาจนอะ ไอ้เหี้ยแม่งทำให้แบบ พอเราเข้าใจความยากจนผมรู้ว่า ผมเห็นคุณค่าของเงินอะฉะนั้น พอผมรวยปุ๊บใช่เปล่าไอ้เหี้ยผมแม่งไม่ได้พูดเพื่อเอาหล่อหรือเอาเหี้ยอะไรเลยนะเว้ยผมอยากแม่งอยากช่วยทั้ง charity นะครับใน มูลนิธินั่นนี่นู่นหรือการไปซื้อผมอยากแบบอารมณ์เหมือนแบบไปซื้อข้าวซื้อไก่ย่าง20บาทเงี้ยผมจ่าย100ไม่ต้องทอนเหมือนกันเนี่ยผมอยากมากๆเลยเว้ยทุกวันนี้ผมก็ทำนะทำบ้างแบบให้ทิป20บาท30บาทต่างๆนานา ไปเสี่ยงสั่ง food delivery จ่ายให้ทิปไม่ต้องทอนนั่นนี่นู่นหรือไปกินร้านอาหารหยอดทิปบ้างอะไรบ้างก็มีบ้างไม่ได้ทำเพราะแบบอยากดูหล่อไม่ได้บอกเพราะแบบจะโชว์หรือแบบพูดว่าเฮ้ยผมเป็นคนดีนะเว้ยคือผมแค่แบบ อยากให้คนแม่งเห็นใจคนอื่นมากขึ้นอยากให้คนแบบมีความเมตตามากขึ้นรู้จักแบบ รู้จักให้มากขึ้นอะ เอาจริงๆนะพอคุณให้คนอื่นเขาอะคุณจะได้รับมากขึ้นเว้ยจริงๆ ผมให้คนอื่นเขาอะผมได้รับทิปเยอะกลับมาเยอะมากเหมือนกันนะได้ทิป50บาทมั่งไปภัตตาคารได้ทิป100 200ทิป จากการขับ Food Delivery ผมให้คนอื่นเขาพอผมขับเองผมก็ได้ทิปเหมือนกันนั่นนี่นู่นประมาณนี้พี่ พี่เหี้ยเหรอวะไอ้สัส <chuckles> ประมาณนี้แหละครับ <sighs> คิดเห็นยังไงกับผมก็เม้นบอกไว้ได้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย